ผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเด็กๆภายในฟาร์มเช่นเคยนะครับ เราจะไปดูหมาน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ตาแตกน่าจะครบทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ้เต้านะครับ มันดูมันดูมัน ดูมันดูมัน แล้วก็ไอ้เฉาก๊วยครับ เร็ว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  ดูมันดูมันดู ก๊วยมาแล้วก็เต้าหวยนะครับ เป็นแม่ของเด็กๆ ไอ้โชคมาแล้วครับ ไอ้โชค มานี่ มานี่เลย มานี่มานี่เร็ว เดี๋ยวไปแนะนำให้ดูมันนี่กันมานี่เร็วเร็วโอ้ยไอ้ป้อมมาแล้วครับไอ้ป้อมวิ่งมาแล้ว เร็วมานี่เร็ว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  เร็วมานี่เร็วเร็วเร็ว นี่คือน้องมันนี่นะครับ โอ้โหมันนี่มันนี่ก็เป็นพี่ใหญ่ในฟาร์มนะครับจะรุ่นรุ่นไอ้ป้อมนะครับห้าปีกว่า ห้าหกปีแล้วครับมันนี่ไม่แน่ใจนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูนกยูงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผ่านมาตรงนี้ดีกว่าแวะดูตรงนี้ก่อน ก็ใครสนใจนะครับเป็ดบาร์บารี่นะครับก็สอบถามมาเข้ามาได้นะครับมีประมาณ สิบกว่าตัวนะครับตอนนี้ก็ให้อาหารไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยอยู่นี่ครับ โชคไม่ต้องเลยมึงอะ ครับพวกไก่แจ้ไก่ป่านะครับนอนเรียบร้อยนะครับไก่แจ้ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ไก่ป่านะครับมีนะครับนู่นนู่นนู่น นะครับ เป็ดบาร์บารี่นะครับพี่บุญรอดนะครับอยู่กับเพื่อนๆนะครับ หลังจากกินอาหารแล้วเดี๋ยวเขาก็ลงเล่นน้ำนะครับแล้วก็ แต่งตัวนะครับเนี่ยพวกเป็ดนะจิกไซส์อยู่นะครับ รอด รอดมานี่เร็ว รอด รอดมาพี่ก่อนเร็วนี่ รอด เดี๋ยวฉันผมไม่ต้อง จัด ตัวเมียให้เขาสักหน่อยนะครับเอามาจากฝั่งนู้นนะครับให้พี่บุญรอดสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับมันจะมีไข่เป็ดบาร์บารี่ตรงนู้นกับตรงนี้ครับอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดู ขนของ นกยูงกันก่อนนะครับก็เริ่มยาวขึ้นมานะครับก็ถือว่ายาวไวนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ โอ้นี่คือสมาชิกของฟาร์มเรานะครับอีเต้าหู้ก็มาแล้วครับ เต้าหู้มันนี่นะครับไอ้ป้อมนะครับแล้วก็ ไอ้เต้านะครับไอ้โชคโชก๊วยเต้าห้วยนะครับโอ้เจ็ดตัวนะครับชุดนี้ มาอัปเดตนกยูงกันครับก็ขนหางเขายาวออกมาแล้วครับนี่ ยาวขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีพวกดวงดวงเนี่ยออกมาครับนี่ ดูครับสวยงามครับเริ่มสวยงามแล้วนะครับเดี๋ยวอีกน่าจะประมาณมกราเนี่ยน่าจะเต็มวัยนะครับ ตอนนี้ก็ธันวาแล้วครับ มกราน่าจะขนหางน่าจะลำแพนได้สวยงามนะครับแต่ช่วงนี้เขาก็เริ่มลำแพนกันบ้างแล้วนะครับ นี่ครับตัวเมียครับ ตัวเมียยังไม่ไข่นะครับดู ดูดูแล้วนะครับดูท่าทางเขาน่าจะประมาณต้นปีนะครับถึงจะไข่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมอีกทีนึงครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเราพาไปอัปเดตหมานะครับ หมาน้อยแล้วก็ไปอัปเดตไข่กันนะครับ ไปดูไข่กัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาส่องเชื้อของไข่ไก่ต๊อกนะครับ ที่ให้แม่ไก่บ้านนะครับ ฟักอยู่นะครับ ไปครับไปดูหมาน้อยกันครับ นกยูงของเรานะครับ จะรอทายาทนะครับ <laughs> ดูขนหางเขาครับ <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวโดดตีนะครับ ดูกันนะครับ ตอนนี้นอนนะครับ นอนแล้วนะครับ หมาน้อย เอ้ย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยดิโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย กินอิ่มนะครับอ้วนตุ๊บเลยครับนี่ตัวขาวนี่ ตาแตกขึ้นมาแล้วครับ ตาแตกออกมาแล้ว ประมาณสิบสิบสี่สิบ สิบสี่สิบห้าวันนะมั้งครับ กวนควายอะไอ้พวกนั้นไปกวนงัวกวนควายแล้วครับ นี่เต้าหู้นี่มันหวงหลานมันนะครับดูครับผมจับนี่มันจะแง่งๆผมนะครับ กินนมกินนม แล้วนอนอยู่บนผ้านี่นะครับ ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับสี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยนอนกันแล้วอิ่มครับอิ่มอิ่มเขาก็นอนนะครับ นี่คือไข่ไก่ต๊อกนะครับ ที่เราให้แม่ไก่บ้านโอ๊ยจิกจิกจิกเนี่ยเขาฟักอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันไข่ไก่ต๊อกนะครับ จุพอได้นะครับจับไข่พวกมันเนี่ยมันจิกมือผมเลยครับ น่าจะ สิบกว่าฟองนะครับ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาส่องเชื้อกันวันหลังนะครับ ก็ให้เขาฟักไปก่อนนะครับเพราะเราเพิ่งส่องเชื้อไปเมื่อสี่ห้าวันที่แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักสองสามวันค่อยค่อย ค่อยส่องต่อนะครับ ดูครับดูดูนี่นี่นี่ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง <laughs> นี่ จิกจิก มันก็มีไข่ไก่อย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับเนี่ย ไข่สีเขียวนะครับสีฟ้าครับ เป็ดบาร์บารี่อยู่ตรงนี้ เริ่มฟักแล้วมั้งครับเนี่ย ที่ผมไม่เห็นก็คือสแลนมันบังอยู่อย่างนี้นะครับนี่นี่นี่ เริ่มฟักแล้ว กี่ฟองไงดูดิ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดฟองนะครับแล้วก็มีไข่ไก่ต๊อกปนมาฟองนี่ <laughs> เดี๋ยวเราลองดูครับลองดูให้เขาฟักไปก่อนเดี๋ยวค่อยส่องเชื้อนะครับ สิบเอ็ดฟองนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันบ้างนะครับเดี๋ยวต้องส่องเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่มีเชื้อคือเราก็ต้องเอามาต้มกินนะครับถ้าไม่งั้นก็จะเน่าไปเปล่าๆนะครับ น่าจะอีกสักเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวส่องเชื้อดูเลยนะครับ ครับนกเป็ดน้ำนะครับยังอยู่นะครับอยู่กับแก๊งพี่บุญรอดเนี่ยครับนกเป็ดน้ำนี่วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับ เขาก็ไม่ไปไหนนะครับก็อยู่แถวเนี้ยครับ แก๊งเป็ดบาร์บารี่ไก่ต๊อกนะครับช่วงนี้ก็ฝนหายไปแล้วนะครับวันนั้นนี่ตกมาหนักมากนะครับทั้งลมทั้งฝนนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นี่มีอยู่สามรังที่ฟักอยู่นะครับ ตรงนี้หนึ่งรังนะครับ นี่ฟักอยู่ แล้วก็ตรงนี้ครับ มีรังครับ แม่ไก่ป่าฟักอยู่ แล้วเป็ดบาร์บารี่ครับนี่ ฟักอยู่ เราส่องเชื้อไปแล้วคราวที่แล้วเชื้อยังไม่เดินนะครับโอ้ร่วงมานี่ฟองนี่ นี่ครับ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับ พวกไก่น้อยหกตัวนะครับ ก็ยังอยู่ครับนี่ เซตที่แม่ไก่เขาฟักนะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตเด็กๆภายในฟาร์มนะครับอัปเดตความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็อัปเดตไข่นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับ พวกเด็กๆภายในฟาร์มนะครับ ว่าเขามีเชื้อหรือเปล่านะครับสำหรับไข่ที่ฟักอยู่นะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม